จีเ้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊กนายอาคมปรีดากุลหรือนาคมชวนชีนเป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการตลบไทยที่สร้างผลงานเอาไว้มากมายด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำจากน้ำเสียงที่น่าจดจำและการเล่นตลกที่เป็นเอกลักษณ์ของนาคม แม้ว่าน,นาคมจะจากไปแต่ผลงานยังสร้างความสุขสร้างเสียงหัราและรอยยิ้มให้กับคนดูมีบุนุษหนึ่งมาคนกายขึ้นมาโอ้โหนี่เป็นใครครับเนี่ยปราสาทกุญเแนรมิดให้มึงได้ปราสาทพระราชวังเหรอปราสาทน,านอเลปกออ,อวันนี้จีเซนคอนเสิร์ตพาย้อนชมผลงาน และฉากแห่งความทรงจำของนาคมที่ได้ร่วมสร้างไว้กับ ST Video และ g ี้เส้นคอนเิเมื่อสมัยยังเล่นตลกคาเฟ่กับคณะชวนชืนออ่นให้เด็กมาดูนดะารับโคตรพ,อพ,อพอ่พอโคตรแม่สมเด็จ ทุกอง์มีคุณภาพไม่อยากจะคุยมาแล้วก็คุยซะหน่อยจ้ะข้าก็คุยแม่งเลยเออเป็นยังไงนี่แหละองนี้เป็นยังไงคะแคล้วคลาดแคล้วคลาดลูกชายคนเล็กห้อยเอาไว้ไอกระบ่าเนี่ยเหรอไอนี่คนกลางอ๋อมีคนเล็กอีกไปนําเที่ยวกับเพื่อนไปทางเรือไปกันห้าสิบคนเรือคว่ำตายหมดอ่าลูกมึงรอดนะจมคนแรกแล้วเจอศพไปยังห้าปีแล้วยังไม่ลอยขึ้นมาเลยโอ้โหปฏิหารนี่นี่แหละองนี้เป็นยังไง อยู่ยงคงกระพันอ๋อฟันแทงไม่เข้าลูกชายคนโตห้อยเอาไว้ไอเจ้าบาวเนี่ยนะไอ้นี่คนกลางอ๋อมีคนโตอีกเป็นนักมวยใช้ยาคุ้นเขา่าไรน้ำใจอ๋อหลังสวนพันธุทธภูมิส่วนมากจะต่อยรายการศึกวันทรงชัยอ๋อลุงพินีสิวันนั้นจะต่อยชิงเงินรางวัลห้าแสน 5, กับมาหาพ่อไม่มีอะไรให้ลูกก็ให้พระติดตัวไปสั่งไว้เลยว่าก่อนจะขึ้นชกให้เอาคึนหนนาภากสามผลแกเชื่อไหมเกิดอะไรขึ้นพอเป็นยกแรกลูกกูโดนศอกไว้ไม่แตกหน้าหายไปแทบหนึ่งเลย สมัยอะลมมวยเจ้าของค่ายไรฟันเขานี่นะอง์นี้ลูกชายกูเองเลยแกจะเชื่อไหม้าข้าไม่มีอง์นี้ปานนี้ไม่มีสิทธิ์มายืนพูดยืนบนอยู่ขนาดนี้ละพูดน่าเชื่อถืออิ่งพูดแล้วขนลุกขนลุกพระโอ้ต้องขี้แม่เล่าไปฟังก่อนองนี้วันนั้นก็ต่ากระถินไปทอดพระป่าจต่พระป่าไปทอดที่วัดไปทอดที่เชียงใหม่ไปยังไงอะนั่งรถทัวร์กันไป90ก่าคนฝนตกรถทัวร์แหกโค้งตกเหวตายคาที่หมดอ้าว ว่าทำไมมึงรอดกูไม่ได้ไปอ้าวแล้วมึงไปไหนมากูกลับมาเอาพระกลับมาเอาพระถ้ากูไปกูต้องคล้ององค์เนี้ยออขับเองตายตรงรังสิตนี่แหละโอ้โหอะไรวยู่เนี้ยทำไมใหญ่โตเลยไม่มีเลยคนแก่ว้ยธรรมดาหดหมดแล้วขนาดที่เจ้าลำอยู่นั้น,นอ้าว แล้วมึงไปยิงมาทําไมยิงแม่ก่อนจะแม่ยิงกูนอนอยาทำไมเอายางมัดไว้อะไม่เอายางรัดก็หลุดเนี่ยอย่างเงี้ยไมไม่มีหลุด

ทำไมไม่ไปหาหมอล่ะหมอว่าจะหายแัาจะเป็นหนักอีกแล้วแม่บ้านเทวรูปต้องศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นบ้านตัวอย่างอาของจริงมันเลยเอา้าถ้ามึงอยากให้มันใหญ่เหมือนของจริงมึงเอาไปชุบแป้งโกกิแล้วทอดเขาสิมันจะใหญ่สวยมันแถึงตัวจะจากไปแต่ผลงานและเสียงหัวเราะที่นาคอมได้สร้างไว้จะตราตรึงและอยู่ในหัวใจคนไทยตลอดกาล ด้วยความอาลัยและโอนลึกถึงจีเซนคอนเสิร์ต5วันละแก๊ก